ผลไม้ที่ผมถืออยู่ในมือครับคุณจิ๊บครับ
มันคือผลไม้ในดวงใจผมเลยคุณนามและเป็นผลไม้ซึ่งอยู่ในความนิยมของทั้งคนไทยทั่วประเทศและคนทั่วโลกด้วย
ครับผม ครับผมให้คุณผู้ชมเดาก่อนว่าคืออะไรผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเฉลยเลยแล้วกันมะม่วงเบาครับผม
ปกติ มะม่วงเบา
ครับแต่มะม่วงเบาเนี่ยผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าเป็นมะม่วงเบาที่มาจากวิสาหกิจชุมชนสตรี
อืมครับ
ชุมชนตำบลหัวเขาจังหวัดสงขลาครับคุณผู้ชม
มะม่วงเบาที่ว่านี่นำมาทำเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยเหรอครับ
ครับ เครื่องดื่มครับแล้วผมอยากจะบอกว่าเครื่องดื่มน้ำมะม่วงเบาที่พูดถึงเนี่ยมีแค่ที่จังหวัดสงขลานะและปลูกในสี่อำเภอแต่วันนี้เรากำลังพูดถึงที่ชุมชนตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพราะอะไรเพราะว่าพื้นดินของที่นี่เป็นพื้นดินที่แบบถูกทับถมด้วยเปลือกหอย
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วนี่เป็นมะม่วงเบา
อ๋อ
จี ไอ นะคุณรู้จักเรื่องของเอ่อความเป็นภูมิปัญญาเรื่องของมรดกโลกเขาเรียกมะม่วงเบา
ครับ
จี ไอ นะคุณใช่ครับแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ดื่มน้ำมะม่วงเบาหรือได้ทานมะมะม่วงเบา
อืมครับ ครับ
วิตามินซีเยอะไง
ครับ
ทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระปี้กระเป๋าอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่า โอ้โห อร่อยถ้าคุณผู้ชมชมเราพูดแล้วมีความรู้สึกเปรี้ยวปากอยากจะได้รับประทานหรือดื่มน้ำมะม่วงเบา
ครับ
จากวิสาหกิจชุมชนสตรีชุมชนตำบลหัวเขาจังหวัดสงขลา
อืม ครับ
วันนี้เท่านั้นคุณต้องรู้จักหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ก่อน
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด และ ไลน์ แอด ไทยนิยมของเราครับหนึ่งโหลเนี่ยรวมค่าส่งด้วยทั่วประเทศ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด หรือ ไลน์ แอดไทยนิยมนะครับ
ดื่มแล้วสดชื่นตื่นตัวตื่นใจแววตาเป็นประกายวิบวับแบบผมชิมเมื่อกี้เลย
ครับผม